บนฝั่งเกิดรั่วนะคะ หลายคนก็เลยอยากจะเห็นภาพว่าจริงๆแล้วอยู่กันอย่างไรสำหรับแหล่งผลิตแหล่งขุดเจาะก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาที่ตรงนั้นขาดการดูแลอย่างปลอดภัยเข้มงวด เวลาที่เกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ จงใจหรือว่ามีใครบุกรุกอะไรก็ตาม เกิดความเสียหายก็ส่งผลกระทบกับระบบพลังงานบนฝั่งเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้จะพาไปดูแหล่งก๊าซธรรมชาตินอกชายฝั่งในอ่าวไทยที่มีชื่อว่าแหล่งอาทิตย์ค่ะ เป็นโครงการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมโครงการแรกของปตทสผที่ดำเนินงานและพัฒนาโดยทีมงานคนไทยตั้งแต่เริ่มแรก ปัจจุบันนี้แหล่งนี้ก็ทำงานตลอดนะคะ ผลิตขายก๊าซธรรมชาติให้ปตทวันละ สามร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์ฟุต และในระยะยาวประเทศไทยยังคงจำเป็นที่จะต้องหาแหล่งพลังงานใหม่ๆ เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในทะเลอย่างอ่าวไทยด้วยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วเพื่อที่จะต้องการรองรับความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงระบบการรักษาความปลอดภัยที่เข้มแข็งด้วยไปติดตามค่ะ โครงการอาทิตย์ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครไปทางใต้ประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดสงขลาไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ที่นี่คือแหล่งผลิตก๊าซธรรมชาติในบริเวณอ่าวไทยค่ะ ชื่อว่าแหล่งอาทิตย์นะคะ ด้านหลังที่เห็นนี้ก็คือเป็นแท่นหนึ่งในสามร้อยสิบเจ็ดแท่นในท้องทะเลของราชอาณาจักรไทยนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานนะคะ ปัจจุบันนี้แหล่งอาทิตย์มีพื้นที่การผลิต สามพันสี่ร้อยห้าสิบจุดแปดเจ็ด ตารางกิโลเมตร แล้วก็ขายก๊าซธรรมชาติให้ปตทถึงวันละ สามร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน เป็นสถานที่ผลิตก๊าซธรรมชาติที่ทันสมัยระดับโลกค่ะ แท่นผลิตกลางขนาดใหญ่มีน้ำหนักเทียบเท่ารถ สิบ ล้อถึง แปดร้อย คัน นอกจากนี้ยังประกอบด้วยแท่นหลุมผลิต หก แท่น แท่นพักอาศัย ท่อส่งก๊าซ ห้า ท่อ และท่อส่งคอนเดนเซตหรือก๊าซธรรมชาติเหลวอีกท่อหนึ่ง จากแท่นผลิตกลางของแหล่งอาทิตย์ ก๊าซธรรมชาติที่ได้จะถูกลำเลียงผ่านท่อส่งขนาดใหญ่ของบริษัทปตท.เข้าสู่เครือข่ายระบบท่อส่งก๊าซหลักที่แหล่งก๊าซเอราวัณ ส่วนคอนเดนเซตจะถูกส่งผ่านท่อลำเลียงใต้ทะเล ซึ่งต่อเชื่อมกับเรือกักเก็บลอยน้ำที่แหล่งบงกฎ รอการลำเลียงด้วยเรือบรรทุกน้ำมัน
เราสามารถจะมีการสั่งการนะครับจากห้องควบคุมด้านล่างนะครับเพื่อที่จะมีการสั่งการให้เปิดปิดวาล์วเปิดปิดหลุมผลิตอย่างเงี้ยครับเราสามารถสั่งโดยอัตโนมัติได้เลยครับจากที่นี่โดยไม่จำเป็นจะต้องส่งคนไป
กระบวนการผลิตทุกขั้นตอนของแหล่งอาทิตย์ ปราศจากสารตกค้างที่ก่อให้เกิดมลพิษใดๆ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติในบริเวณแท่นผลิต
เป็นแหล่งที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แล้วก็เป็นแหล่งที่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ น้ำเสียที่ผลิตขึ้นมาจากกระบวนการ process ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรา inject กลับลงไปใน reservoir ข้างล่างนะครับไม่มีส่วนรั่วไหลออกสู่ สิ่งแวดล้อมภายนอกเลยครับ
แม้จะใช้เทคโนโลยีชั้นสูง แต่บุคลากร หนึ่งร้อยสี่สิบ คนบนแท่นผลิตนอกชายฝั่ง เป็นปัจจัยสำคัญในความสำเร็จ พวกเขาจึงได้รับการดูแลอย่างดี ทำงาน สอง สัปดาห์และพัก สอง สัปดาห์สลับกัน มีเฮลิคอปเตอร์บินไปส่งฝั่งที่จังหวัดสงขลา ส่วนบนแท่นพักอาศัยก็จะมีห้องพักส่วนตัว มีอาหารบริการวันละสี่มื้อ มีห้องสันทนาการหลายรูปแบบ และที่สำคัญคือแพทย์ที่สามารถรักษาพยาบาลพนักงาน หากอาการรุนแรงหรือต้องผ่าตัด ก็พร้อมนำส่งโรงพยาบาลบนฝั่งอย่างรวดเร็ว ส่วนหน้าที่รักษาความปลอดภัยแหล่งก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย อยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพเรือ
มาตรการความปลอดภัยของเราเนี่ยมีด้วยกันหลายชั้นด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่เราตรวจหารอยรั่วซึมของแก๊สนะครับ เพราะว่าในในในโรงงานผลิตเราเนี่ยจะต้องไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับ รวมไปถึงระบบตรวจจับก๊าซรั่วซึมก๊าซรั่วไหล
เราจะจัดเป็นประจำเดือนนะครับ เราจะจัดมา อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ที่จะมามาตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยให้กับแท่นผลิต ซึ่งถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศชาติของเรา เพราะว่าแหล่งผลิตพวกนี้ผลิตก๊าซไปให้กับโรงไฟฟ้าเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีอุบัติเหตุหรืออะไรเกิดขึ้น เช่น มีเรือประมงเข้ามาแล้วอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้หรือมาทำให้ระบบท่อทางเขาเสียหายเนี่ยเราก็จะพยายามเตือนเตือนเพื่อให้เขาออกไป
ปัจจุบันประเทศไทยมีแหล่งผลิตปิโตรเลียมในทะเลทั้งสิ้น สามร้อยสิบเจ็ด แท่น วางท่อขนส่งระยะทางกว่า สองพัน กิโลเมตร แต่ด้วยความต้องการใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้น และป้องกันผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อมีอุบัติเหตุ ต่อระบบผลิตหรือท่อส่งก๊าซ จึงควรมองหาแหล่งก๊าซธรรมชาติใหม่ๆไว้รองรับ รวมทั้งการปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเลอย่างเข้มแข็งด้วย
ในปัจจุบันนี้ แก๊สธรรมชาติของเราเนี่ยจะใช้ได้อีกไม่เกินสิบปี เรามีแหล่งแก๊สธรรมชาติที่จะต้องเอ่อหาอีกก็คือพื้นที่เหลื่อมทับบริเวณ ระหว่างเขมรกับไทยซึ่งมีพื้นที่เหลื่อมทับนั้นจะมีแก๊สธรรมชาติที่ใช้ได้อีกมากกว่า ยี่สิบ ปี
และนี่ก็คือแหล่งก๊าซธรรมชาติ แหล่งพลังงานสำคัญอีกแห่งในอ่าวไทย สมศักดิ์ใจหาญถ่ายภาพ Saisawan Khayanying รายงาน
คุณสายสวรรค์ไปถึงนู้นอ่า
น่าอยู่ไหม
อยากไปอยู่ใช่ไหม
บอกว่า ก็เหมือนกับตัวปล่อยเกาะเหมือนกันนะ แต่บอกว่าเห็นแบบนี้มีสนามฟุตบอลด้วยนะฮะ
ค่ะ
มีสนามฟุตบอลกฤษฎินคือว่าทหารเรือที่เวลาออกเรือรบไปลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยเดือนละครั้งเนี่ยนะคะต้องขึ้นไปรับประทานอาหารร่วมกันมี
ครับ
ค่ะ
เตะฟุตบอลกระชับมิตรกับพนักงานบนแท่นขุดเจาะด้วยนะคะ
โอ้โห
ค่ะ แต่มี สามร้อย กว่าแห่งใช่ไหมคะแท่นขุดเจาะแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีช่วงที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนกับทางกัมพูชาอยู่บ้างหรือเปล่าคะ
ค่อนข้างเยอะ มีที่ทับซ้อนทางกัมพูชายังไม่ค่อยมีรัฐบาลชุดไหนหยิบขึ้นมาพูดถึงอาจจะเป็นเพราะว่ามีเรื่องละเอียดอ่อนกันอยู่ระหว่างประเทศนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยแท่นขุดเจาะของเราจำนวนมากก็เป็นแหล่งทับซ้อนไทยเวียดนามซึ่งก็มีการเจรจาแบ่งปันกันเรียบร้อยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
แหล่งที่น่าจะมองหาก็คือแหล่งที่ทับซ้อนอยู่ระหว่างไทยกับกัมพูชาจะต้องดูว่ารัฐบาลใหม่มีนโยบายเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คุณ Saisawan ก็ไปมาเองเลยนะคะ ค้างคืน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ค้างใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค้าง <laughs> เดินทางกลับมานะคะ
แล้วบนแท่นขุดเจาะมีวิศวกรผู้หญิงหนึ่งเดียวนะคะ
ค่ะ
มีคนเดียวในหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะคะเก่งมากๆ
ค่ะ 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 ค่ะ